มางี้ได้ไหมอ้าวได้เสียงดังฟังชัด อ่า เจริญพร ญาติโยมทุกท่าน ก่อนอื่นก็ต้องแนะนำตัวนิดนึงก่อนว่าอาตมาครูปลัดชัยธวัฒน์ อธิปัญโย พระธรรมวิทยากรกลุ่มใต้ร่มพุทธธรรมวัดสะเกศราชวรมหาวิหารภูเขาทอง ก็ ขอยินดีที่ได้มา บรรยาย วันนี้มาเป็นตัวแทนมาเป็นมวยแทนของท่านอาจารย์มหาธนเดชธรรมปัญโย วันนี้เป็นวันพระ ก็โมทนากับทุกๆท่านที่ได้มา เข้าคอร์สปฏิบัติธรรม ฟอร์แมตจิต delete อารมณ์โอ้โหใครก็เป็นคนตั้งชื่อนะเนี่ย โอ้ ชื่อชื่อดีมากเอาละโยมวันนี้ หัวข้อที่อาตมาจะมาพูด ก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่องพหุสัจจะ เรื่องมงคลสูตร ทำอย่างไร ให้เกิดมงคลคือไม่ใช่ทำอย่างไรมงคลสูตรมงคลที่ปฏิบัติแล้ว เกิดเป็นมงคลแก่ตัวเองแต่มงคลสูตรก็มีหลายหลายข้อวันนี้หัวข้อที่จะนำมาพูดนั้นก็คือหัวข้อที่สามพหุสัจจะสิปัญจวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง ไม่ต้องไปสนใจภาษาบาลี เพราะว่าบุเรงนองเขาก็พร้อมจะลั่นกลองรบตอน สิบเอ็ดนาฬิกา <laughs> เราก็ต้องคอยฟังให้ดีพลาดแล้วก็เดี๋ยวจะยาวเลย ทีนี้โยม ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาสาระ ก็ขอให้ช่วย อนุเคราะห์ เล่นเกมตอบถามถามอะไรแล้วก็ให้ตอบมาแบบว่าเคยเห็นบูมเมอแรงไหม รู้จักไหม พยักหน้าคือไม่รู้หรือรู้ อ่าอ่าทันพี่เบิร์ดธงชัยป่ะ บูมแมลงขว้างไปยิ่งแรง ยิ่งกลับมาเร็วเอาต้องให้เป็นแบบนั้นเลยนะ จะเล่านิทานให้ท่านทั้งหลายฟัง นิทานเรื่องนี้ใครเคยฟังก็เงียบซะใครไม่เคยฟังฟังใครเคยฟังก็ก็แล้วไป เรื่องนี้มีอยู่ว่า มีตากับยาย ปลูกถั่วปลูกงาให้หลานเฝ้า หลาน หันหลังเข้าไปกินข้าว นกกา บินมากินถั่วกินงา ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี หลาน ทำยังไงทีนี้ จึงไปหาในพรานให้ในพรานมายิงกา ในพรานบอกหลานว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า ไม่ช่วย หลานจึงไปหาหนู ให้หนูมากัดสายธนูในพรานเพราะนายพรานไม่ยิง เอาให้เสียงดังฟังชัดเพราะนายพรานไม่ยิง อีกนิดนึงได้ไหมทั้งสี่สิบห้าสิบคนเนี่ยเพราะนายพรานไม่ยิง กากินถั่วกิน ยายมายาย ด่าตามาตาตี หนูบอกไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาแมวให้แมวมากัดหนูเพราะหนูไม่กัดสายธนูนายพรานนายพรานไม่ยิงกากากินถั่วกินงายายมายายด่าตามาตา ต่อไปเอาเร็วๆนะเราจะได้ไม่ง่วง แมวบอกไม่ใช่กงการอะไรของข้าหลานจึงไปหาหมาให้หมามากัดแมวเพราะแมวไม่กัดหนูหนูไม่กัดสายธนูในพานนายพานไม่ยิงกากากินถั่วกินงายายมายายด่าตามาตาตีโอเคจะรบกวนเท่านี้ก่อน หมาก็บอกกับหลานว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้าหลานจึงไปหาค้อนให้ค้อนมาหย่อนหูหมาค้อนบอกไม่ใช่กงการอะไรของข้าหลานก็ไปหาไฟให้ไฟมาไหม้ค้อนไฟก็บอกไม่ใช่กงการอะไรของข้าหลานก็เลยไปหา น้ำให้น้ำมาดับไฟน้ำก็บอกไม่ใช่กงการอะไรของข้าหลานก็เลยไป บอกตลิ่งให้พังทับน้ำตลิ่งบอกไม่ใช่กงการอะไรของข้าหลานจึงไปหาช้างให้ช้างมาพังตลิ่งช้างก็บอกไม่ใช่กงการอะไรของข้าสุดท้าย ใครจะมาช่วยหลานล่ะทีนี้ หลานจึงไปหาแมงหวี่ แมงหวี่ ช่วยไหม ช่วยไหม แมงหวี่จะตอบว่าอะไรข้อหนึ่งได้กับข้อสองไม่ใช่กงการอะไรของข้า หักมุม แมงหวี่ไม่ปฏิเสธแต่แมงหวี่บอกว่าได้ ประเดี๋ยวจะจะช่วย เดี๋ยวฉันเนี่ยจะรวมตัวกัน แล้วไปตอมตาช้าง ให้ พอแมงหวี่รวมตัวกันเป็นฝูงจะไปตอมตาช้างช้างก็เลยบอกว่าอย่ามาทำฉันเลย ฉันยอมแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปพังตลิ่งให้ตลิ่งก็บอกอย่ามาทำฉันเลยเดี๋ยวฉันจะล้มทับน้ำให้น้ำก็บอกอย่ามาทับฉันเลยเดี๋ยวฉันจะไปดับไฟให้ไฟก็บอกอย่ามาดับฉันเลยเดี๋ยวฉันจะไปไหม้ค้อนให้ต่างคนต่างทอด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 กันมาจนกระทั่งถึงนายพรานนายพรานก็บอกว่าอย่ามากัดสายธนูฉันเลยเดี๋ยวจะไปยิงกาให้ นิทานเรื่องนี้ มุ่งหมายอย่างไร มุ่งหมายว่าให้สิ่งเล็กๆน้อยๆร่วมด้วยช่วยกันสุดท้ายแล้วอะไรก็ตามที่เราร่วมด้วยช่วยกันมันมักจะประสบความสำเร็จเสมอ วันนี้ เราในฐานะพุทธบริษัทหนึ่งสิทธิ์ และหนึ่งเสียงของเรา หันหน้าเข้ามาเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรม ก็เหมือนกับเราช่วยกันค้ำจุนพระพุทธศาสนาถ้าต่างฝ่ายต่างบอกว่า พระก็ไม่เทศ โยมก็ไม่เข้าวัด ต่างฝ่ายต่างบอกว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า ศาสนาของเรา จะอยู่ได้อีกสักกี่มาน้อย แต่ถ้าทุกฝ่ายบอกว่ามา เดี๋ยวเราจะช่วยกัน อันนี้ศาสนาของเราก็จะต้องยั่งยืนสถาพรสืบต่อไป อันนี้ขออนุโมทนาในกุศลจิตของท่านทั้งหลายที่มาร่วมกันจัดกิจกรรมในวันนี้ ทีนี้ต่อมาในเรื่องของมงคลสูตรข้อที่สามที่อาตมาภาพจะได้บรรยายให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังต่อไปนั้น ก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของวาจาหรือคำพูดเป็นหลัก ท่านทั้งหลาย ธรรมชาติหรือพ่อแม่ของเรา สร้างกายของเรามา เขาให้ตามากี่ดวง สองดวงไม่ใช่ไม่นับคนตาบอดนะอันนั้นมันผิดธรรมชาติเอาคนปกติสามสิบสองให้ตามาสองดวง ให้หูมากี่หูสองหู ให้จมูกมากี่รู สองรูให้แขนมากี่แขนสองแขนให้ขามากี่ขา อนิจจังอนิจจาให้ปากมาปากเดียว อะไรก็ตามอยู่แกนกลางลำตัวมีหนึ่งเสมอ อนิจจังอนิจจาให้ปากมาปากเดียว แต่ปาก แขน หน้าที่ของมันคือหยิบคือจับ หู ใช้ทำอะไร เอาไปดูดน้ำได้ไหมไม่ได้ จมูกหายใจ เอาไปกินข้าวก็ไม่ได้ ปาก หน้าที่ทุกอย่างมีหน้าที่หนึ่ง หนึ่งอย่างเสมอแต่ปาก มีหน้าที่อะไรบ้างหนึ่งพูดสอง กิน สามบางทีมันหายใจไม่สะดวกยังต้องอ้าปากช่วยเพราะฉะนั้นปาก มีหนึ่ง แต่มีอานุภาพ หลากหลายมากมาย จะอิ่มก็เพราะ ปากจะอดก็เพราะปากนี่คืออานุภาพของปาก เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ มีปาก อย่าสักแต่เอาไว้พูด แต่การจะพูดอะไร ขอให้พูดสุภาษิตาจยาวาจาพูดในสิ่งที่ดีงามรู้จักพูดกาลเทศะเวลาไหนควรจะพูดเวลานี้เขาให้ทำอะไร เวลานี้เขาให้ทำอะไรเขาให้นั่งฟัง หน้าที่ของเราคือผู้ฟัง เราก็ฟัง ไม่ใช่เวลานี้หน้าที่เป็นผู้ฟังแต่อยากจะพูดก็ไม่ถูกถือว่าไม่ได้ทำตามหน้าที่ของตัวเราเอง เอ่อเวลาไปสอนนิสิต อ่ะใครจบจาก ซี ยู บ้างมีคนจบ ซี ยู คณะอะไร
สำนักวิชาทรัพยากรการเกษตร
แสดงว่าป.โทสิ
ไม่ครับเป็นหลักสูตรใหม่เพิ่งเปิดได้สิบปี
อ๋อมันเปิดได้สิบปี คณะอยู่ตรงไหน
อยู่ตรง
มาบุญครองไหม
ใช่ครับอยู่ฝั่งเดียว
อ๋อ อ๋อ มีท่านเดียว มีใครอีก เออขอโทษนะโยมรหัสเท่าไหร่
หกสองครับ
โอ้โห มารหัสสามสิบห้าก็คงจะห่างกันเยอะพอสมควร <laughs> อ่ะรุ่นเท่าไหร่นะประมาณเจ็ดสิบหกอ่าอินอินทเนีย อินทเนียนี่เป็นชื่อโดยเฉพาะ ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ ถ้าคณะวิศวกรรมบอกว่าอินทเนียรู้กันว่าอ๋อมาจากวิศวกรรมแน่นอน ปราสาทสีแดง เป็นคณะที่เก่าแก่ที่สุดของจุฬาแอบอวยคณะตัวเองหน่อยเป็นคณะที่เก่าที่สุดของจุฬาตอนนี้จุฬามีอายุร้อยเจ็ดร้อยแปดปีอ่าขอโทษร้อยเก้าปีแต่ ร้อยเจ็ดปีแต่วิศวกรรมศาสตร์เนี่ยตอนนี้มันมีถึงรุ่นร้อยสิบเอ็ดแล้วเพราะเหตุที่ว่าเขานับร้อยสิบเอ็ดก็เขานับตั้งแต่ยังเป็นโรงเรียนยันตระศึกษาสมัยนั้นยังไม่มียังไม่มีจุฬาลงกรณ์เป็นโรงเรียนยันตระศึกษาและพอเขาสถาปนาจุฬาลงกรณ์ขึ้นมาสี่คณะแรกของจุฬาก็คือมีคณะวิศวกรรมศาสตร์อักษรศาสตร์คณะ รัฐศาสตร์แล้วก็คณะวิทยาศาสตร์แต่ตอนนั้นวิทยาศาสตร์เขาไปห้อยรวมกับคณะอักษรศาสตร์อักษรศาสตร์และวิทยาศาสตร์คณะวิศวกรรมก็เลยแก่กว่าเพื่อนสี่ปี อ่านี่คุยให้ฟังนิดๆหน่อยๆทีนี้ จะบอกว่า เวลาสอนนิสิตก็จะมีวิชาบางวิชาที่เขานิมนต์ไปสอนสอนมานานแล้ว เป็น General Education เขานิมนต์ไปสอนนิสิตจุฬาเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องชื่นชมนะไม่ว่านิสิตที่ไหนไม่ว่าเรียนที่ไหนเด็กสมัยใหม่เนี่ยไม่เหมือนเด็กสมัยสมัยตมาเรียนสมัยตมาเรียนความกล้าแสดงออกเนี่ยยังมีไม่เท่าไหร่แต่สมัยปัจจุบันเนี้ย ก่อนสอนต้องทำการบ้านไปให้ดีเลยเพราะว่าเวลาเปิดโอกาสแล้วว่าใครมีอะไรสงสัยไหมถ้าเป็นสมัยก่อนพวกเราก็จะกลัวครูกันกลัวอาจารย์ก็จะนั่งเงียบแต่ปัจจุบันนี้ใครมีอะไรสงสัยไหมผมครับหนูค่ะ ถามกันมาโอ้โหไม่รู้ว่าเอาคำถามมาจากไหนนะสงสัยเราอธิบายไม่เก็ตมันเขาเลยมีคำถามเราก็มาคิดว่าเอ๊ะหรือเราพูดไม่ไม่ครอบคลุมเนื้อหาอะไรทำนองนี้ทีนี้ ก็จะกล่าวให้ให้ท่านทั้งหลายฟังว่าหน้าที่ของเราตอนนี้ทำอะไรก็เป็นผู้ฟัง วันนี้ ก็จะพูดในเรื่องของวาจา เอ่อเมื่อวานนี้ ก็เห็นข่าวสารบ้านเมือง เมื่อวานเมื่อวานหรือวันซืนเมื่อวานสิที่เขาอภิปรายกันในสภาน่ะได้ดูหรือเปล่าโอ้โห เขาใช้คำพูดนะต่างฝ่ายต่างใช้วาทกรรมเอามาฟาดฟันกันอย่างนั้นอย่างนี้ท่านทั้งหลายจำจงจำเอาไว้ว่า คำพูดเนี่ย ก่อนจะพูดใครใหญ่กว่ากัน คำพูดกับตัวเราก่อนจะพูดใครใหญ่กว่ากัน ตัวเราใหญ่กว่าคำพูดเสมอก่อนพูดนะแต่เมื่อพูดไปแล้วอะไรใหญ่กว่ากันคำพูดเขาถึงมีคำกล่าวว่าก่อนพูดเราเป็นนายคำพูดเมื่อพูดไปแล้วคำพูดมันจะเป็นนายเราตรงกันข้ามเมื่อพูดแล้วไม่ทำตามเมื่อพูดแล้วทำไม่ได้อย่างที่พูดอันนี้ไม่ไม่ไม่ดี และเมื่อพูดแล้ว เขาเรียกอะไรปลิ้นปล้อนจากคำพูดอันนั้นเขาเรียกว่า ตระบัดสัตย์ เพราะฉะนั้นแล้วเราดู อันนี้ไม่ได้ว่ามามาบอกให้ทุกคนอยู่ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้แต่พอดูแล้ว สิ่งที่เอามาประหัตประหารกันนั่นก็คือคำพูดทีนี้เราในฐานะคนนอกที่มองเข้าไปสิ่งที่เราเห็นได้เด่นชัดเลยก็คือว่า ก่อนพูด เขาสื่ออะไร พอเขาพูดออกไปแล้วการกระทำเขาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นมันก็เป็นตัวชี้วัดได้ว่า กลุ่มนี้จะดีหรือจะไม่ดีกลุ่มนี้จะไม่ดีหรือจะดีก็มองจากคำพูด คนเราเหมือนกัน จะมองว่าคนนี้ดีหรือไม่ดีสิ่งแรกละมันไม่ได้มีอะไรไปอย่างลึกช่างหัวใจวัดใจวัดอุปนิสัยใจคอมีเวลาเจอกันสามนาทีมันจะไปวัดนิสัยใจคอกันได้อย่างไรมันวัดไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนิสัยใจคอเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับแบบว่าไมโครโฟน อันนี้ ยาวกี่เซนเอาไม้บรรทัดมาหรือเอาตลับเมตรมาขีดมันก็ทราบว่ากี่เซนอันนี้มันเป็นรูปธรรมแต่วัดนิสัยใจคอมันวัดไม่ได้มันใช้ไม้บรรทัดใช้สายดิ่งมันวัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเจอกันช่วงระยะเวลาสั้นๆสิ่งที่มันจะวัดได้มันก็คือคำพูดวาจาเออคนนี้ก็พูดจาดีนะคนนี้ก็พูดจาไม่ดีนะเท่านั้นเอง ทีนี้ในเรื่องของคำพูด มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาหัวโล้น ล้านไม่ใช่คำว่าโล้นล้านเลยหัวล้านกระบาลใสเลย คนหัวล้านมักขี้ใจน้อย นี่พระส่องกระจกก็ดูเอ๊ะสามพรรษายังเท่านี้นะ เอ๊ะห้าทำไมมันขึ้นมาอีกหน่อยอ่ะเอ๊ะสิบก็ทำไมมันไปตรงกลางก็ยังคิดว่าถ้าวันปีนี้สิบห้าถ้ายี่สิบคงไม่ต้องโกนนะมั้ง สิ่งที่ดกที่สุดไอ้ที่ขึ้นไม่ขึ้นดันไปขึ้นไอ้ที่ไม่ขึ้น คนหัวล้าน อุปนิสัยของคนหัวล้านเป็นยังไงโยม ใครอย่าได้ชมเลย แหมชมเนี่ยทำเลยนะทำตายหัวล้านบ้ายอ กับอีกอันหนึ่ง ใครอย่าได้มาตำหนิเชียวนะ ขี้น้อยใจนี่คืออุปนิสัยของคนหัวล้านนะ ทีนี้ ชายคนนี้ ชื่ออะไรไม่ทราบ แกมีวัวอยู่สองตัว เลี้ยงจนอ้วนพลี สุดท้ายแกประกาศขาย ให้คนมาซื้อ ใครๆก็อยากได้วัวของแกเพราะวัวของแกเนี่ยสันฐานดี มันน่าจะเอาไปเลี้ยงต่อขายก็คงจะได้ราคา มาถึงจะมาซื้อวัวก็ถามว่า เต้าหัวล้าน วัวแกขายเท่าไหร่ ใครมาก็พี่ล้าน ตาล้านน้าล้านลุงล้าน เออรู้แล้วว่ามันล้านไม่ต้องมาตอกย้ำก็ได้ แกเลยไม่ขายเพราะอะไรเพราะพูดจาไม่ดี จนกระทั่ง มีผู้ชายคนหนึ่ง จะมาซื้อวัวเอ๊ะเจ้านี่เนี่ย สงสัยจะได้เรียนคอร์ส วาทวิทยากับพระรูปหนึ่งที่จุฬาลงกรณ์มันเลยเลยพูดเป็น พอไปถึง ไม่เรียกลุงล้านไม่เรียกตาล้านไม่เรียกพี่ล้าน แหม คุณพ่อ ผมดกปกไหล หน้าไล้เฉลิมทอง วัวทั้งสองเนี่ยขายเท่าไหร่ คนเราอะบอกแล้วหัวล้านมันเป็นไง แต่เมื่อกี้เขายอ บ้ายอ หัวล้านบ้ายอ เกิดมาทั้งชีวิตใครๆก็เรียกว่าล้าน เนี่ยอาตมานะโยม ถ้าใครบอกว่าเอ๊ะช่วงนี้ดูผอมลงไปนะ ฉันอะไร เนนน้ำหรือเปล่าไปสั่งน้ำเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ถวาย มันมันยอมถึงแม้เราจะรู้ว่ามันไม่ใช่ความจริงแต่มันก็ใจฟูนะ ตาล้านนี่ก็เหมือนกันพ่อผมดกปกไหล่หน้าไล้เฉลิมทองวัวทั้งสองนี่พ่อจะขายเท่าไร ดีใจจังเลย โถ ลูกเอ๋ยลูกกู วัวทั้งคู่ พ่อ ยกให้ไม่เอาตังค์แม่ถูกใจพูดจาดีเงินทองพ่อมีเยอะแล้ว พูดจาถูกใจ หนุ่มคนนั้นได้วัวมาฟรีๆล่ำลาเรียบร้อยจูงวัวจะกลับบ้านก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้ก็ถามว่าอ้าวพี่ พี่ไปซื้อวัวที่ไหนมาซื้อมาในราคาเท่าไหร่ ผู้ชายคนนั้นก็บอกอ๋อตั้งใจเนี่ยเอาตังค์ จับถุงเงินให้ดูตั้งใจจะเอาเงินไปซื้อกับลุงคนนั้นน่ะที่หัวล้านล้านน่ะนะแม้แต่พอแกบอกว่าชมแกว่าผมดกเนี่ยไม่รู้แกบ้าจี้หรือยังไงนะแกบ้ายอเนาะแกเลยยกวัวให้ฉันฟรีๆหารู้ไหม ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเป็นใคร ลองทายสิ เป็นใครนะ เป็นลูกสาวตาหัวล้าน กลับมาถึงบ้านก็เอ็ดตะโลพ่อ พ่อขายวัวไปเหรอไม่ได้ขาย ยกให้มันไปฟรีๆมันพูดดีไอ้คนนี้แววมันดีถูกใจ พ่อเลยให้ฟรี ต่อหน้าพ่อมันก็พูดดีแต่รับหลังพ่อมันด่าพ่อพ่อหัวล้านทีนี้ของขึ้นเลยเสียรู้ไอ้หนุ่มคนนั้นคว้าเอาหอก วิ่งจะไปตามวัวคืน วิ่งตามไป หนุ่มคนนั้นเขาเห็นว่าเอ้า ตาหัวล้านไงวิ่ง หน้าตั้งมาทำไมเนี่ย ใจดีสู้เสือ มีสติไม่แตกตื่น ต้องควบคุมสติให้ได้ พอ ประจันหน้ากันแกไม่เปิดโอกาสนี่ความฉลาดของคนนะเข้าใจพูดแกไม่เปิดโอกาสให้ตาหัวล้านพูดก่อนไอ้หนุ่มคนนี้รีบชิงพูดทันทีเลย พ่อผมดก ปกหลัง พ่อรีบวิ่งละล้าละลังเนี่ยพ่อจะไปทางไหน ตาหัวล้านนี่แกลืมความโกรธพอได้ยินคำนี้เนอะแหมมันถูกต่อยปึ้งทีเดียวนะน็อก ความโกรธหายหมด ลูกเอ๋ย <laughs> ลูกรัก พ่อเห็นเจ้าไม่มีปะตักเนี่ยพ่อรีบวิ่งเอามาให้ได้วัวไปแล้วไม่มีปะตักได้ยังไงเอ้าเอาปะตักไปด้วย หนุ่มคนนี้ เงินก็ยังอยู่ วัวก็ได้ฟรีสองคู่ ยางได้ปะตักฟรีต่างหาก สุดท้าย ลองทายที่จะได้อะไรอีกไหมในผู้ชายคนนี้ ได้อะไรอีกไหม อ่ะ ลูกสาวก็บอกว่าเอาถ้าอย่างนั้นพ่อไม่เชื่อไปด้วยกันฉันจะไปเป็นพยานให้ จูงมือลูกสาวรีบวิ่งมาไอ้หนุ่มคนนี้เห็นเอาละเอาละ เมื่อประจันหน้ากันเขาไม่ยอมให้ตาหัวล้านกับลูกสาวเป็นฝ่ายพูดสวนทันทีพ่อผมดกปกเกล้าจูงมือลูกสาวจะไปหาใคร โถ ลูกเอ๋ยลูกแก้วตัวพ่อเนี่ย มันแก่แล้วอ่ะ เอาลูกสาวมายกให้ สุดท้าย วัวได้ฟรี ปะตักได้ฟรี เมีย ได้ฟรีเงินยังเหลือนี่ด้วยอานุภาพของการพูด